ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ปองปายสุขุสุคนกับผมสวัสดีพี่น้องชาวสวนพี่น้อง ครับวันนี้พามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากที่เฮาฉีดอ่านาโนครับผม เบิ่งพี่น้องผ่านไป อ่าสองมือพี่น้องสองสองคืนครับ ก็ ต่างกันครับ พี่น้อง อ่าท่านใดที่รับชมอ่าคลิป ตอนที่ผม อ่า อัปเดตก่อนนั่นแหละครับประมาณสองมือครับผม มามือนี้ครับต่างกัน อย่างเห็นได้ชัดเลยครับพี่น้อง ครับ เงาครับนี่ครับเบิ้งกาซุ่มหน่อยครับผม เบิ้งเบิ้งซุ่มหน่อยครับ พี่น้องท่านใดที่ เมื่อท่านเห็นก็ไปเบิ้งใส่กันนะครับเด้อ จากคลิปก่อนครับผม คลิปก่อนกับคลิปนี้ครับผม มันจะต่างกันขนาดเลยครับผม ครับสำหรับนาโนตัวนี้ก็เม็ดละแปดสิบบาทพี่น้อง ผมก็ไปซื้อที่อยู่ บ้านผมก็เกษตรสามแปดพี่น้อง เกษตรสามแปด ก็บอกทางร้านว่าเป็นยายืดแหละพี่น้องบอกทางร้านเป็นยายืดครับสำหรับ อ่านาโนตัวนี้ครับผม มีแต่ภาษาอังกฤษอ่อยๆครับ เฮาเอามาผสมน้ำครับผม ตามขนาดครับเฮาสิฉีด จัก อ่าถังก็ได้ครับผมแต่ว่าของผมนี่เอาใส่ขวด อ่าใส่ขวดน้ำคนละลิตรครับผม ก็จะก็จะฉีดประมาณจักห้าห้าถังหรือหกถังเลยครับผม ครับ อีกจักสามสี่มื้อผมก็จะฉีดอีกครับบ่บ่ถึงอาจจะบ่ถึงนั้นครับผม อาจจะเป็นอีกจักสองมื้อครับผมจะฉีดอีก ครับแล้วก็จะใส่ปุ๋ยอีกเป็นเที่ยที่สองครับผม ซุ่มน้อยครับแล้วก็ซุ่มใหญ่ ครับซุ่มใหญ่ใส่อีก เพราะว่าซุ่มใหญ่มันก็ได้ยี่สิบกว่ามื้อแล้วครับผม ได้ยี่สิบกว่ามื้อแล้ว นะครับมื้อนี้ก็มาปลูกหอมอีกครับพี่น้องมื้อนี้มาปลูกหอมอีกครับ ซุ่มใหญ่ก็ใหญ่พี่น้อง พอดี ไทเฮียนก็ฟังนิยาย <laughs> ฟังนิยายเป็นการฆ่าเวลาพี่น้องแก้เครียดแก้สิ่งนำ ในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้เป็นกันบ่ ว่าซุ่มใหญ่ก็บ่แม่นครับผมเป็นรุ่นกลางๆเนี่ย ครับภาพอาจจะย้อนแสงนะครับเพราะว่า ตะเวนขึ้นแดดจ้าแล้วครับผม ภาพอาจจะย้อนแสงเนี่ย แต่ว่าผมเบิ่งโดยรวมนะครับบัก ต่างกันครับผมงามกำลังเขียวงามครับผม กำลังเขียวงามเลยต่างกันครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้องครับ คลิปสั้นๆพาพี่น้องมา อัปเดตครับผมมาเบิ่งว่าหลังจากที่เฮาฉีด ฮอร์โมนครับ หลังจากที่เฮาฉีดฮอร์โมน ยายืด ตรงนาโนแล้วครับผม มันจะต่างกัน ครับนี่แหละครับช่วงช่วงมันใหญ่ครับผม แปลงมันใหญ่แปลงนี้ก็จะจะงามขนาดเลยครับพี่น้อง ครับ
สิ่งที่ภีษมะพูดออกมานั้น
ตัวนี้ใจงามขนาดเลยครับแปลงนี้
เท่ากับภีษมะกำลังขอร้องให้ทุรโยธยอมแพ้นั่นเอง
ครับ เบิ่งทางมันบ่ย้อนแสงพี่น้อง
ภีษมะก็รู้
มองกลับ ครับ
ว่าคำแนะนำของตนคงจะไม่ได้ผล
ผมก็ว่าว่าสิถ่ายช่วงมันแดดบ่ทันออกพี่น้องมันแดดออกแล้วมันก็เลยอาจจะแพ้แสงนิดนึงครับผม
ทุกคนที่มาสมทบในตอนหลังอยู่กับภีษมะอีกชั่วขณะนึง
ครับ
เมื่อเห็นว่าภีษมะทนความเจ็บปวดที่ว่าได้
กำลังเป็นกองามพี่น้อง
แต่ละคนก็แยกย้ายกันกลับ
ก็จะฉีดอีกจักสองเที่ยพี่น้อง
ที่จะ ไม่ลืมทำความเคารพ
ครับ
ท้าวภีษมะเป็นครั้งสุดท้าย
อย่างงามเลยพี่น้อง หลังจากที่เราฉีดนาโนเข้าไป
ถึงตอนนี้ภีษมะก็เหนื่อยจนอยากพักผ่อน ภีษมะหลับตาลง ไม่รับรู้เรื่อง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆพี่น้อง
ในจิตใจก็ดูเหมือนว่าแน่วแน่
ฝากพี่น้องไว้กับผมท่านใดที่ชื่นชอบครับผม
ถึงโลกสวรรค์
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
ที่ตนกำลังจะไปเยือน
ครับผม ไม่พี่น้องเบิ่งครับว่า
ภีษมะลืมความเป็นไปในโลก
อ่าตัวนาโนนี่มันมีประสิทธิภาพ
และความทุกข์ร้อนทั้งหลายทั้งปวง
ช่วย อ่าเฮ็ดให้หอมหอมงามพี่น้องช่วยเฮ็ดให้หอมหอมงามแล้วก็
ขึ้นในโลกนี้ได้ หมดสิ้นแล้ว
เขียวดีครับผม สวัสดีครับ